ただいまภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ พบกับเซไตอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะอยู่กับซีรีส์ของการท่องคำศัพท์ที่เป็นกลุ่มคำที่เรียกว่าคุณศัพท์อินะคะ เราจะเรียนรู้กลุ่มคำคุณศัพท์อิทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ คำด้วยกันกับซีรีส์นี้นะคะ คิดว่าน่าจะมีสัก เจ็ดแปด episode เนาะ แล้วก็กลุ่มคำคุณศัพท์อิตรงนี้นะเหมาะกับใครนะคะ เหมาะสำหรับมือใหม่หัดเรียนภาษาญี่ปุ่นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นกลุ่มคำที่อยู่ใน list ของ เจ แอล พี ที Level เอ็น ห้า นะคะ ขออนุญาตเสริมนิดนึงว่า เอ๊ะ เจ แอล พี ที เอ็น ห้า คืออะไรนะ เจ แอล พี ที เอ็น ห้า ก็คือระบบระบบสอบวัดระดับความรู้ความสามารถทางด้านภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ เขาจะมีทั้งหมดด้วยกัน ห้า ระดับด้วยกันนะคะ ก็คือ เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง เอ็น สาม เอ็น สี่ แล้วก็ เอ็น ห้า นะคะ แต่ไอ้เจ้า เอ็น ห้า ตรงนี้นะคะ คือระดับที่มีความง่ายที่สุด คือเอาง่ายๆ ระดับสำหรับพวกเราที่เป็นมือใหม่หัดเรียนภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นไปลุยท่องคำศัพท์กันค่ะ และเช่นเคยนะคะ เซไตจะย้ำอยู่เสมอนะคะในการเรียนภาษาเนาะ มันเหมือนกับการสะสมบุญค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากให้ ย้ำแล้วก็เน้นทุกคนก่อนที่เราจะเริ่มไปท่องคำศัพท์กันก็คือ พยายามทำ วันละเล็กวันละน้อยนะคะ นิดๆหน่อยๆ อย่าเยอะนะ อาจจะวันละ สามถึงห้า คำ หรือว่าถ้าเกิดใครมองว่า เอ๊ะ สามถึงห้า คำมันน้อยไปอะเซ หนูขอสักสิบคำได้ไหม ได้ค่ะ แต่อย่าฝืนกำลังของตัวเองเกินไปนะ แล้วสิ่งที่เป็นหัวใจที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของความสม่ำเสมอนะคะ ตัวนี้คือเป็นตัวที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะ คราวนี้ถ้าเราทำฝั่งนี้แบบไม่เล็กน้อยไง ใหญ่โตมากเลย แล้วเราทำทุกวันบางทีมันไม่ไหว เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องทำวันละเล็กๆและน้อยๆนะ อาจจะ สามถึงห้า คำนะคะ แต่ทำทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นซีรีส์ หนึ่งร้อยสี่สิบ คำคุณศัพท์อีกของเซไตตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนท่องจำทุกวันนะคะ หรืออาจจะเปิดคลิปเซไตเพลินๆก่อนนอนทุกวันก็ได้นะคะ เพราะสุดท้ายสิ่งที่เราคาดหวังก็คือผลลัพธ์จากการท่องวันเล็กๆน้อยๆของเรานะคะ ที่มันจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่มหาศาลนั่นเองค่ะ ไปค่ะ เราไปลุยคำคุณศัพท์ภาษาญี่ปุ่นนะคะ ที่เป็นกลุ่มคำคุณศัพท์อีกกันนะคะสำหรับ episode ที่สองนะคะ เริ่มจากคำแรก อิโซงาชิ อิโซงาชิ วิธีการดูนะคะ ใครที่ยังอ่านฮิรางานะไม่ได้ อ่านคันจิไม่ได้ ให้เราดูช่องนี้นะคะ ช่องที่เขียนว่าโรมันจินะคะ เซไตจะขออนุญาตอ่านจากฝั่งนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้ทุกคนที่เป็นมือใหม่นะคะ สามารถอ่านได้เหมือนกันนะคะ เอาใหม่นะคะ คำแรก อิโซงาชิ อิโซงาชิ นะคะ คำนี้จะแปลว่ายุ่ง หรือว่ารีบเร่ง เร่งรีบนั่นเองนะ อุ้ยฉันยุ่ง ฉันยุ่ง แบบนี้ก็พูดไปเลยค่ะว่า อิโซงาชิ อิโซงาชิ แบบนี้นะคะ คำที่สอง คำนี้น่าจะใช้บ่อยแน่ๆเลยค่ะนักเรียน คำว่า เนมุอิ ออกเสียงให้เป็นธรรมชาติมากขึ้นจะออกเสียงว่า เนมุย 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 แค่ฟังก็เนมุยแล้วใช่ไหมคะ คำนี้แปลว่าง่วงนอนจ้านะคะ เพราะฉะนั้นง่ายมากเลยคำนี้เสียงก็ออกง่ายนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนลองเอาไปใช้เลยเนาะ พอวันนี้เราท่องคำว่าเนมุยได้ปุ๊บนะคะ พอตอนไหนที่เรารู้สึกว่าง่วงว่ะ ไม่ไหวแล้วเซ ง่วงเหลือเกินเงี้ย เราก็พูดไปเลยค่ะว่าเนมุย เนมุย เนมุย แบบนี้เดี๋ยวเราก็จะจำได้เองนะคะ ต่อไปคำถัดไปค่ะ เนมุไต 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 จริงๆอ่ะ คล้ายๆกับคำข้างบนใช่ไหม แล้วก็ความหมายเหมือนกันเลยนะคะ แปลว่าม่วง ง่วงนอนเหมือนกัน ม่วงนอน มุมุก็เลยมาม่วงนอนเลยเห็นไหม ง่วงนอนนะคะ เนมุไต เนมุไต เนมุไตนะคะ สำหรับคำว่าเนมุไตเนี่ยมันเป็นเหมือนกับชื่อเล่นของเนมุยนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นชื่อเล่นมันก็ต้องทำไมนะ ความเป็นทางการน้อยกว่า หรือว่ามีความเป็นกันเองกันเอง หรือว่าแบบเออภาษาพูดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถใช้ได้ทั้งสองคำเนาะ คำว่าเนมุย แล้วก็เนมุไต เนมุไตนะที่แปลว่าง่วงนอน ไปต่อที่คำที่ยี่สิบสี่ค่ะ คำนี้ทุกคนคุ้นแน่ๆเลยอ่ะ คุ้นมากๆนะคะ ก็คือคำว่าอิตะอิ ออกเสียงให้เป็นธรรมชาติขึ้นก็จะเป็นอิไต อิไต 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 คุ้นไหม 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 คุ้นเนาะ คำนี้ อิไต แปลว่าเจ็บหรือปวดนะคะ ทั้งเจ็บแล้วก็ปวดเนี่ย ภาษาญี่ปุ่นใช้คำเดียวก็คือคำว่าอิไต แต่บ้านเราเจ็บกับปวดไม่เหมือนกันใช่ไหม อ่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นคำที่แบบเออท่องครั้งเดียวได้ทั้งสองความหมายเลยนะคะ อิไต อิไต นะคะ เจ็บหรือปวดนั่นเองนะคะ ไปต่อที่คำที่ห้านะคะ คำว่า คะยุอิ คะยุอิ เวลาออกเสียงให้เป็นธรรมชาติจะออกเสียงว่า คายุย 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 แบบนี้นะคะ แปลว่าคันหรือว่าระคายเคืองนั่นเองนะคะ คราวนี้สำหรับหน้านี้เซไตขอเสริมนิดนึงแล้วกันนะคะ ทุกคนสังเกตไหมว่า คำไหนที่มีตัวสระติดกัน ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้เนาะ เสียงอุกับเสียงอีอยู่ติดกัน เวลาเราออกเสียงเราจะออกเสียงเป็น ไม่มุอิมุอิแต่เป็นมุยมุยมุยแบบนี้นะคะ คำนี้ก็เหมือนกันตัว A กับตัว I นะ เสียงอะกับเสียงอีอยู่ติดกันนะคะ ก็ออกเสียงเป็นตะอิเป็นอะไรนะไต้ไต้ไต้คำนี้ก็ไต้ไต้ไต้ไม่ใช่ตะอิตะอิแต่ออกเสียงเป็นไต้ไต้คือมันออกเสียงคล้ายๆกับเสียงควบนะคะ คำนี้ก็เหมือนกันนะคะมีอุกับอิอยู่ติดกันนะคะ ก็ออกเสียงเป็นยุยยุยยุยไม่ยุอิยุอิแบบนี้แต่เป็นยุยยุยยุยนะคะเพราะฉะนั้นหน้านี้สิ่งที่เซตาอยากจะเสริมทุกคนก็คือ ถ้าเราเจอสระนะคะ บวกกับสระก็คือสองเสียงเนี้ยมันเป็นสระทั้งคู่แล้วมันอยู่ติดกันนะคะร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เขาจะออกเสียงคล้ายๆกับเขาผสานพลังกันหรือว่าออกเป็นเสียงควบนั่นเองนะคะ ค่อยๆจำไปเนาะไม่ต้องซีเรียสวันนี้จำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เพราะเรายังอยู่ที่เลเวล เอ็น ห้า เองยังเป็นน้องน้อย baby อยู่ เพราะฉะนั้นให้เวลาในการเรียนรู้กับตัวเองด้วยเนาะห้าคำแรกผ่านไปไปต่อที่ห้าคำที่สองค่ะ ชุดที่สองนะ คำแรกค่ะ โออิชิ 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 พยายามออกเสียงตามนะคะทุกคน เพราะว่าการฝึกออกเสียงตามจะทำให้เราสามารถที่จะเรียนรู้เรื่องของการผลิตเสียงหรือว่าเรียนเสียงได้นั่นเองนะคะโออิชิแปลว่าอร่อยนะคะข้อควรระวังนะคำนี้มีคนท่องว่าโออิชิโออิชิเป็นเสียงชิชิเสียงสั้นเสมอนะซึ่งมันผิดนะไม่ใช่เสียงสั้นนะคะทุกคนเพราะว่าตัวนี้มันมีชิกับอิอยู่นะคะถ้าเราหันมาดูตัวฮิรางานะก็คือมีสองพยางค์ตรงนี้เนาะชิอิชิอิแบบนี้นะคะเห็นไหม ชิกับอิแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้น เสียงจะต้องลากเสียงยาวนะเมื่อกี้เซแต่บอกแล้วว่าสระชนสระมันจะควบผสานพลังกันนะคะเพราะฉะนั้น ตัวอิกับอิก็เป็นสระถูกไหมเขาก็เลยจะต้องผสานพลังหรือว่ารักกันนะก็จะกลายเป็นเสียงที่มันยาวขึ้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ออกเสียงว่าโออิชิโออิชิแบบนี้นะแต่เราจะออกเสียงว่า โออิชิโออิชิโออิชิ แล้วก็ทุกคนคะสังเกตไหมเซไตออกเสียงแต่ละคำอย่างต่ำ สองถึงสาม ครั้งด้วยกัน อันนี้ก็เป็นวิธีการฝึกออกเสียงที่ดีมากๆนะหรืออย่างน้อยที่สุดถ้าเราไม่ได้ออกเสียงก็ตามนะยกตัวอย่างเช่นเราฟังคลิปเซไตอยู่บนรถเนี้ยเราไม่สามารถพูดออกเสียงได้ อย่างน้อยได้ยินเสียงที่เซไตพูดก็จะทำให้เราได้ยินซ้ำๆซ้ำๆมันก็จะเพิ่มความทรงจำได้เช่นกันนะคะ โออิชิแปลว่าอร่อยเนาะไปต่อที่คำถัดไปค่ะอุซึอิ ออกเสียงว่าอุซุย อุซุย อุซุย คำนี้จะแปลว่าจืดอ่อนหรือบางนะคะ ถ้าใช้กับรสชาติอาหารก็จะเป็นรสจืดนะคะ ก็คือแบบรสที่มันไม่เข้มข้นอะนะ หรือว่ารสชาติแบบอ่อนๆ แบบไม่เข้มข้นแบบนี้นะ หรือจะสามารถใช้กับคำอื่นที่เป็นอ่อนบางก็ได้นะ อ่อนบางในที่นี้คือแบบถ้าอ่อนก็จะเป็นเรื่องสีนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สีแดงอ่อนๆแบบนี้ก็จะใช้คำว่าอุซุยได้นะ อุซุย อุซุย อุซุยนะคะ คำถัดไปค่ะ ตรงข้ามกับอุซุยก็คือโคอิ โคอิ ออกเสียงว่า โคย โคย โคยนะคะสำหรับตัวโคยตัวนี้นะคะ จะตรงข้ามกับคำด้านบนเลยนะคะ ก็จะแปลว่าจัดหรือว่าเข้มข้นนะคะ จัดก็คือรสชาติจัดนะคะ หรือว่ารสชาติเข้มข้นนะคะ รวมถึงสามารถใช้กับพวกสีเหมือนกับคำว่าอุซุยเมื่อสักครู่นี้ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นสีที่มันเข้มๆแบบนั้นนะคะ หรือว่าสีที่มันแบบจัดจ้านอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค คำถัดไปค่ะ อะมะอิ ออกเสียงเป็นธรรมชาติมากขึ้นก็จะเป็น อาไม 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 นะคะ แปลว่าหวานหรือว่าไม่เข้มงวดนะคะ สังเกตนะคะ คำศัพท์บางคำเนาะ มีความหมายที่ มากกว่าหนึ่งความหมายเนาะ อย่างคำว่าอาไม ถ้าเป็นในเรื่องของรสชาติก็จะแปลว่าหวาน แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นๆนะคะ อย่างเช่นเรื่องกฎกติกามารยาทอะไรประมาณเนี้ย มันก็จะแปลว่าไม่เข้มงวดขึ้นมาทันทีนะ จริงๆ ไอ้เจ้าคำว่าอาไมเนี่ย นอกจากจะแปลว่าหวานกับไม่เข้มงวดแล้ว มันสามารถแปลอย่างอื่นได้อีกนะ แต่วันนี้เอาแค่สองความหมายก็พอนะคะ สำหรับมือใหม่ เอ็น ห้า ไง เรายังอยู่ เอ็น ห้า เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องจำอะไรเยอะแยะมากมาย ค่อยๆเรียนไปนะคะทุกคน ไปต่อที่คำถัดไปค่ะ นิกะอิ นิไก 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 ออกเสียงห้าครั้งเลยนะคะ จะได้ฟังถนัดนิดนึงนะคะ แปลว่าขมหรือว่าขมขื่นได้ด้วยค่ะทุกคนนะคะ จริงๆก็เหมือนภาษาไทยเนาะ ภาษาไทยชีวิตฉันขมจังเลย เอ้ยไม่สิ ชีวิตฉันขมขื่นอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ใช้นิไกได้เหมือนกันนะคะ ถ้าขมเฉยๆก็จะเป็นรสชาติของอาหารนั่นเองนะคะ โอเค ไปต่อที่ ชุดถัดไปค่ะ เราอยู่ที่ชุดของคำคุณศัพท์อิอยู่นะคะทุกคน เราจะเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ คำนะคะ แต่สำหรับ episode แต่ละ episode นะ เจ๊แต่จะย่อยให้ หนึ่ง episode นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ คำนะคะ คราวนี้เสริมนิดนึง อยากให้ทุกคน ท่องจำอาจจะแบบวันละเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็คืออาจจะวันละ สามถึงห้า คำ อย่าง สื่อการเรียนการสอนของเซไตเนี่ยหนึ่งหน้าจะมีทั้งหมดห้าคำนะห้าคำต่อหน้าเนาะเราอาจจะตั้งเป้าก็ได้ว่าเอองั้นเดี๋ยวเราวันละห้าคำละกันเนาะวันละหนึ่งหน้าละกันนั่นหมายความว่าหนึ่ง อี พี ของเซไตนะคะเราก็จะท่องจำทั้งหมดกี่วันนะ มันมียี่สิบคำเนาะก็จะได้ประมาณสี่วันด้วยกันนะคะหรือเราอาจจะจำแบบนี้ก็ได้นะเออสี่วันเราจะท่องวันละห้าคำวันละหนึ่งหน้าหรือเราจะท่องทุกวันนะคะท่องทุกวันวันละยี่สิบคำก็ได้แต่ว่าท่องติดต่อกันในซีรีส์เดียวกันสี่วันต่อเนื่องแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่ความถนัดของเราเลยนะคะหรือถ้าใครบอกว่าโหเสียไต่แค่วันละยี่สิบเองโอ้เบบีเบบีหนูท่องได้ค่ะถ้าเราไหวก็ท่องได้นะแต่ช่วงแรกๆจริงๆไม่ค่อยอยากแนะนำให้ท่องเยอะไปนะคะเอาวันละเซตก็พอเนาะหนึ่งเซตก็คือหนึ่งหน้านี่แหละนะคะโอเคค่ะไปต่อที่สำหรับหน้านี้นะคำที่สามสิบเอ็ดถึงคำที่สามสิบห้านะคะจะเป็นกลุ่มคำคุณศัพท์อินะคะที่เป็นกลุ่มคำที่บ่งบอกรสชาติค่ะทุกคนบ่งบอกรสชาติอาหารนะคะก็จะมีเผ็ด เค็ม เค็มสองเค็มนะแล้วก็เปรี้ยวแล้วก็มันเลี่ยนแบบนี้นะเมื่อกี้หน้าก่อนหน้านี้ก็มีรสชาติอื่นนะกลับไปดูก่อนรสอะไรนะมีรสหวานนะกับรสขมไปแล้วนะคะก็คืออาไมกับนีไกนะมาต่อที่รสอื่นบ้างนะรสเผ็ดนะคะ เราจะพูดว่าคาระอิ คาไร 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 คาไรนะคะแปลว่าเผ็ดนะคะ ต่อไปค่ะชิโอคาระอิ พูดเป็นธรรมชาติก็จะพูดว่า ชิโอคาไร ชิโอคาไร ชิโอคาไรนะคำนี้จะแปลว่าเค็มนะคะ อีกคำหนึ่งแปลว่าเค็มเหมือนกันนะคะก็คือคำว่าชบไป ชบไป ชบไปแปลว่าเค็มเหมือนกันนะคะคราวนี้เซไตเสริมนิดนึงนะสำหรับคำว่าเค็มอ่ะมันมีคำศัพท์หนึ่งตัวซ่อนอยู่นะคะก็คือคำนี้นะคะสองเสียงนะคะชิ กับโอนะคะตัวนี้เนาะชิโอ ชิโอเวลาออกเสียงแค่สองคำมันจะออกเสียงเป็นชิโอ ชิโอชิโอชิโอนะจะเป็นชิโอ ชิโอแบบนี้นะคะไอ้เจ้าคำว่าชิโอเนี่ยมันจะแปลว่าเกลือค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเกลือทำไมนะ เกลือมันคาไรคาไรแปลว่าอะไรทุกคนคาไรแปลว่าเผ็ดอ้าวเผ็ดแบบเกลือทุกคนเผ็ดแบบเกลือก็คือเค็มนั่นเองนะอันเนี้ยเป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราจะไปท่องคำศัพท์เนาะถ้าเราโยงใยกันอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะทำให้เรามีคลังคำศัพท์เพิ่มหรือสามารถที่จะเพิ่มความทรงจำให้เราจำคำศัพท์ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะคำว่าเค็มสามารถพูดได้สองแบบก็คือเชียวคาไรเชียวคาไรกับชบไปชบไปนะคะคราวนี้เหมือนเดิมเลยนะคะหลักการอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราเจอความหมายเหมือนกันแบบนี้นะคะ วิธีง่ายๆที่เซไตมักจะสอนหรือว่าแชร์เสมอก็คือ อะไรที่เป็นเสียงสั้นกว่า มักจะเป็นอะไรที่มีความสุภาพน้อยกว่า หรือว่ามีความเป็นกันเอง หรือเป็นภาษาพูด หมายความว่าไอ้เจ้าชบไปเนี่ยมันเป็นคำศัพท์ที่แปลว่าเข้ม เหมือนเชี่ยวคาไรแต่เป็นภาษาที่ใช้ในหมู่คนที่เราสนิทหรืออะไรประมาณนี้เนาะก็คือเป็นภาษาพูดนั่นเองนะคะ คือเอาง่ายๆถ้าต้องการอะไรที่มันเป็นทางการเราก็เลือกใช้คำข้างบน แต่ถ้าเกิดเราอยากอยากดูแสดงความเป็นกันเองนิดนึงเราก็ใช้คำว่าชบไปแค่นี้เองนะคะ หลักการแค่นี้เองค่ะไม่ว่าจะเป็นประโยคหรือเป็นคำศัพท์ที่มีความหมายเดียวกัน ถ้าเราเจอเฮ้ยความหมายเดียวกันแต่ทำไมเขียนได้แปดแบบนะคะ ให้ใช้หลักการที่เซไตบอกได้เลยนะ ก็คือยิ่งยาวยิ่งมีความสุภาพ ยิ่งยาวนะคะ ยิ่งยาว เท่ากับยิ่งสุภาพนะคะ ยิ่งสั้นก็แค่ลดทอนความสุภาพลงเท่านั้นเองนะคะ ไปต่อที่คำถัดไปค่ะ สึบไป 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 ตัวนี้แปลว่าเปรี้ยวนะคะ สึบไป สึบไปนะคะ ถัดไป อาบุระโคอิ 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 สังเกตการตัดคำของเซไตนะ เซไตจะออกเสียงเป็นอาบุระโคอิ อาบุระโคอิ เพราะฉะนั้นเราจะตัดที่คำตรงนี้เนาะ เพราะมันยาวไงคะทุกคนนะคะ โอเคนะ เอาใหม่นะอาบุระโคอิ อาบุระโคอิ อาบุระโคอิ แปลว่ามันเลี่ยนนะก็คือเลี่ยนไปด้วยน้ำมันนั่นเองนะคะ เหมือนเดิมคำศัพท์คำนี้มีคำที่มีความหมายซ่อนอยู่หนึ่งคำ ก็คือคำว่าอาบุระ อาบุระ อาบุระ คำนี้แปลว่าน้ำมันนะคะ แล้วถ้าทุกคนจำได้ ซีรีส์หน้าก่อนหน้านี้นะคำว่าโคยแปลว่าอะไรนะ โคอิ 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 จำไม่ได้แล้ว กลับไปดูค่ะทุกคน กลับไปดู กลับไปดู โคย โคย แปลว่าอะไรนะ เข้มข้นหรือว่าจัด ถูกไหม เพราะฉะนั้นหน้าเมื่อสักครู่นี้ อาบุระ แปลว่าน้ำมัน แล้วน้ำมันทำไมนะ น้ำมันมันทำไมเอ่ย มันข้นไง น้ำมันมันข้นมันก็ต้องทำไมนะ มันก็ต้องเลี่ยนไง ถูกไหม อันนี้คือน้ำมัน อันนี้ข้น มันก็กลายเป็นมันเลี่ยน โอ้เลี่ยนไปด้วยน้ำมัน โอ้ยน้ำมันลอยฟ่องแบบนี้ก็จะเป็นอาบุระโคย อาบุระโคย อาบุระโคย แบบนี้นั่นเองนะคะ ไปต่อที่หน้าสุดท้ายของซีรีส์วันนี้นะ ของ episode วันนี้นะคะ ก็คือ คำ คำถัดไปนะคำที่สามสิบหก คาวาอิ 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 คำนี้ข้ามไปเลยแล้วกันเนาะเพราะมันน่ารักนะคะถัดไปค่ะ อุซึคุชิอิอุซึคุชิอุซึคุชิอุซึคุชิ คำนี้แปลว่าสวยหรือว่างดงามนะคะ ต่อไปค่ะ คักโค อิ คักโค อิ เอาใหม่นะคะคักโค อิ แปลว่าหล่อเท่อุ๊ยดูคูลมากๆเลยแบบนี้นะจะใช้คำว่าคักโคอินะคะ ต่อไปค่ะ คักโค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 อิเหมือนกันค่ะแต่ว่าไอตัวโคตัวเนี้ยตรงนี้ออกเสียงสั้นนะคะข้างล่างเนี่ย เหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าด้านล่างออกเสียงสั้นกว่าก็จะเป็น คักโคอิคักโคอิคักโคอิข้างบนเป็นคักโคอิออกเสียงยาวหมดเลยนะ โคอีโคอีแต่ข้างล่างเป็นคักโคอิคักโคอิคักโคอินะคะกับอีกคำหนึ่งค่ะคักโคยคักโคยคักโคย สามคำนี้แปลเหมือนกันหมดเลยค่ะแปลว่าอะไร หล่อเท่ so cool นะคะแล้วก็ใช้หลักการเหมือนเดิมเลยนะคะยิ่งสั้นก็คืออันนี้เซแต่ไฮไลท์สีเหลืองให้ก็คือมันแบบเป็นตัวย่อหรือเป็นสแลงของไอ้คำข้างบนอีกทีนึงนะคะก็คือคักโคยคักโคยคักโคยก็คักโคยมันออกเสียงยากมันยาวมันเว่นเวอร์เพราะฉะนั้นฉันก็เลยจะพูดว่าคักโคยอ่ะเป็นไงอ่ะมีอะไรป่ะแบบนี้นะญี่ปุ่นก็ขี้เกียจเหมือนเรานี่แหละอะไรที่มันยาวๆก็หดสั้นซะอะไรแบบนั้นนะคะถ้าเป็นภาษาที่มันไม่เป็นทางการนะคะ ต่อไปคำสุดท้ายของ episode นี้ค่ะคำว่ามินิคุอิ มินิคุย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  สำหรับคำนี้นะคะจะแปลว่าน่าเกลียดไม่น่าดูนะคะ ก็จบไปแล้วสำหรับ episode ที่สองนะคะ ซีรีส์คำคุณศัพท์อิที่เราจะเรียนรู้คำคุณศัพท์อิทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบคำนะสำหรับมือใหม่นะมือใหม่หัดเรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ใครที่โฟกัส เอ็น ห้า ต้องท่องคำศัพท์พวกนี้ให้ได้นะคะก่อนจบคลิปนะคะเหมือนเดิมอยากเน้นย้ำทุกคนค่ะว่าเราจะต้อง ท่องทุกวันเล็กน้อยวันละนิดวันละหน่อยนะแต่ว่าท่องอย่างสม่ำเสมอทำทุกวันทุกวันทุกวันนะคะเพื่อคาดหวังให้เกิดผลลัพธ์ที่มันมหาศาลนั่นเองนะคะจบไปแล้วสำหรับ episode ที่สองนะคะเดี๋ยวเจอกัน episode ที่สามค่ะそれではこれで終わりましょうแล้วเจอกันใหม่ใน episode ที่สามค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ